สวัสดีครับคุณลูกค้าอันนี้คือมุอมแมลงที่คุณลูกค้าเลือกนะครับลายธงชาติอเมริกันนะครับเป็นมุมแมลงอินดอร์นะครับที่ปลาวงแคบนะครับเดี๋ยวจะเป็นการทดลองนะครับปลาให้ดูว่าสามารถบินได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะลองปลาให้ดูนะครับมาลองดูครับผม ตอนไทยมุมแมลงนะครับก็สามารถบินได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการการกว้างนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปไปให้ดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณลูกค้าต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนขั้นตอนในการคว้างมุมแมลงนะครับการคว้างมุมแมลงครับคือการจับอย่างนี้นะครับใช้2นิ้วนะครับจับ แล้วก็โยกให้มันไปอยู่ด้านท้ายนะครับอย่างนี้นะครับจับให้มันหลวมๆนะครับให้พอสามารถแกว่งอย่างนี้ได้นะครับนะครับแล้วเวลากว้างๆออกไปอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับปาไปข้างหน้าเหมือนลูกดอกนะครับปาออกไปนะครับอย่ากว้างขั้นตอนที่สําคัญคืออย่าพลิกข้อมือนะครับอย่างนี้ ไปช่วยมุมแมลงไม่เอานะครับด้วยด้วยความรู้สึกของทุกๆคนในการคว้างรั้งแรงของมุมแมลงจะคิดว่าพลิกข้อมือเพื่อให้มุมแมลงมันล่อนได้จริงๆไม่ใช่นะครับต้องปาไปด้วยองศา 90- สถึง4ี่สิบห้านะครับมุมแมลงจะล่อนได้ด้วยองศานี้เท่านั้นนะครับไม่ใช่แนวนอนนะครับต้องเป็นแนวตั้งหรือเอียงเล็กน้อยนะครับลองดูอีกทีนะครับ ครับดูอีกทีนะครับผมบมุแมลงมันจะบินออกไปตรงๆนะครับแล้วก็เขาจะพิกข,ของเขาเองเราไม่ต้องไปช่วย เราไม่ต้องไปช่วยนอนนะครับเพราะถ้าช่วยนอนปุ๊บเนี่ยมุมแมลงเขาจะบินอย่างนี้นครับแล้วเขาจะหักตามองศาของเขาก็คือหักขึ้นปกติถ้าเราแนวตั้งมันจะเลี้ยวนะครับแต่ถ้าแนวนอนปุ๊บมุมแมลงจะเชิดขึ้นนะครับเพราะเขาจะเลี้ยวขึ้นนะครับฉะนั้นเวลาคว้างที่ถูกเราต้องคว้างไปตรงๆอย่างนี้นครับแนวตั้งหรือเอียงเล็กน้อยนะครับแล้วแต่ความขนาดครับต้องไปลองปรับดูว่าชอบแบบไหนนะครับมันจะมีความต่างอยู่นะครับแล้วก็ ครั้งแรกที่ได้รับมุมแมลงไปนะครับควรจะยกปีกสามปีกขึ้นก่อนนะครับลองเทสดูก่อนนะครับแต่ไม่ต้องยกไม่ต้องยกเยอะนะครับยกพอประมาณนะครับแล้วปล่อยนะครับสวนเทคนิคเพิ่มเติมเดี๋ยวนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะส่งเพิ่มเติมให้อีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับผม